บทที่ 804 ความกังวลของจิ้งจอกสวรรค์ แม้ว่าปัจจุบันถังซานจะไม่ได้อยู่ในระดับเทพราชันที่เขาเคยเป็น แต่หลังจาก9สวรรค์และ10โลก ทลายและทลายเทพทันเขาก็ฟื้นขึ้นมาเป็นเทพเจ้าที่แท้จริง ความสามารถของเทพองค์นี้ใช้ไม่ได้ ในการต่อสู้แต่ในอาณาเขตของเขาเองเขาสามารถใช้พลังที่เหนือจินตนาการได้ ภายใต้ความทะเยอทะยานของเขาเขาได้มอบพระเจ้าของเขาเองให้ทั่วทั้งมหาสมุทรสีฟ้าอันไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าเนื่องจากการฝึกฝนในปัจจุบันของเขา เขาไม่สามารถทำให้มหาสมุทรสีฟ้าที่ไร้ขอบเขตส่องสว่างไปยังแสงสีทองแห่งพรในเวลาเดียวกันได้ แต่พรของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลจะแผ่ขยายไปทั่วมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งขับเคลื่อนโดยทะเล เมื่อเขามาถึงครั้งล่าสุดถังซานไม่มีเวลาทำขั้นตอนนี้ให้เสร็จเนื่องจากเวลาจำกัด แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วและเขามีเวลาอีกมาก อวยพรมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยความปรารถนาดีและด้วยวิธีนี้ประกาศสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดว่าพระเจ้าของพวกเขามา มหาสมุทรสีฟ้าไม่มีที่สิ้นสุดมีผู้พิทักษ์ของตัวเอง โดยมีเกาะพระจันทร์เสี้ยวเป็นศูนย์กลาง ตราบใดที่กลุ่มทะเลที่รู้สึกถึงแสงสีทองแห่งพรเป็นครั้งแรก พวกเขาทั้งหมดเจาะออกจากทะเลในครั้งแรก และโค้งคำนับไปทางถังซาน เวลานี้พวกเขาตื่นเต้นมากพวกเขารู้สึกชัดเจนว่าแสงสว่างของพระเจ้ามาถึงพวกเขา และพวกเขารู้สึกมีความสุขและความปลอดภัยจากก้นบึ้งของหัวใจ ในที่สุดมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็มีผู้พิทักษ์ของตัวเอง และในที่สุดมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็นำโชคมาสู่ตัวมันเอง พลังศรัทธาจำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งไปที่เกาะพระจันทร์เสี้ยวและหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของถังซานอย่างบ้าคลั่ง เสริมความแข็งแกร่งให้กับความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขา ทำให้แสงเทพสมุทรบานสะพรั่งเข้มข้นยิ่งขึ้น ศาลบรรพบุรุษ ในวังจิ้งจอกสวรรค์จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์นั่งไขว่ห้างในรูปแบบแสงสีขาวขนาดใหญ่ ข้างหลังนั้นจิ้งจอกสวรรค์หางแข็งเปรียบเสมือนร่างที่แข็งแรง โดยมีหางยาวใหญ่โตเก้าหางแกว่งไปมา วงรัศมีสีขาวยังคงหลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง ไหลเข้าสู่อาณาเขตแสงที่อยู่เบื้องล่างของเขา ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ถังซานก้าวข้ามความหายนะและใช้โชคไปเกือบครึ่งหนึ่ง เขาก็อยู่อย่างสันโดษเรื่องของเมืองคริสตัลนั้นสำคัญ แต่ตอนนี้เขาไม่สนใจแล้วไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการควบแน่นของอากาศ ผลกระทบจากความทุกข์ยากของฟ้าร้องไม่เพียงสูญเสียโชคไปเกือบครึ่ง แต่ยังรวมถึงความไม่มั่นคงของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์และโชคที่ไม่แน่นอนของศาลบรรพบุรุษ นี่คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด เขาต้องทำให้โชคอากาศคงที่จากนั้นดูดอากาศโชคของดาวทั้งหมดกลับเข้าไปเสริม สิ่งนี้ไม่เพียงเกี่ยวข้องกับศาลบรรพบุรุษเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ทั้งหมดด้วย หากเผ่าจิ้งจอกสวรรค์สูญเสียโชคนี้ทั้งเผ่าพันธุ์จะล่มสลาย หลังจากทำงานหนักมาหลายเดือนการก่อตัวที่ยิ่งใหญ่ภายใต้วังจิ้งจอกสวรรค์ก็มีเสถียรภาพและเริ่มดูดซับการขนส่งทางอากาศอีกครั้ง แต่ถ้าคุณต้องการคืนมุมมองแบบเก่าจะไม่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แม้ว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์จะทำเต็มที่ แต่ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย100 ปีในการรวบรวมโชคจำนวนมหาศาลเช่นนี้ การล่มสลายของจักรพรรดิคริสตัลยังส่งผลต่อโชคของกอบอลินทั้งสองด้วย ในขั้นต้นจักรพรรดิเกือบทั้งหมดในดาวฟ้าหลันปรากฏตัวบนทวีปนางฟ้า และพวกเขายังคงรักษาจำนวนที่อิ่มตัวอยู่เสมอ ซึ่งทำให้เป็นไปไม่ได้ที่จักรพรรดิจะเกิดในพื้นที่อื่น นี่ก็เป็นหน้าที่ของโชคเช่นกัน แต่การสิ้นพระชนม์ของจักรพรรดิอสูรคริสตัลนั้นเทียบเท่ากับการเพิ่มพื้นที่ส่วนใหญ่ของส่วนนี้ ถ้าในเวลานี้จักรพรรดิจะเกิดนอกทวีปนางฟ้าก็เป็นไปได้เช่นกัน นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรวบรวมโชคของเขา ในเวลานั้นเขาไม่ได้ขัดขวางเหมยกงจื่อจากการซักถาม แต่เขานำจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ไปฆ่ามนุษย์ซึ่งก็มีความหมายเช่นกัน พรสวรรค์ของนายน้อยเมยอสามารถเห็นได้โดยธรรมชาติจากสายตาของจักรพรรดิเหล่านี้ นี่คือการมีอยู่ขององค์การสามารถเป็นจักรพรรดิได้ในอนาคต ตราบใดที่เขาฝึกฝนและพัฒนาตามปกติ การเป็นจักรพรรดิก็ราบรื่นและพรสวรรค์ของเขามีความโดดเด่น การล่มสลายของจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ และการกำเนิดของจักรพรรดิโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อแดนสวรรค์ จักรพรรดิองค์อื่นสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ในการปรับปรุงการฝึกฝนของพวกเขา แต่ตำแหน่งที่ว่างจะต้องถูกเติมเต็มด้วย จากนั้นเนื่องจากเหมยกงจื่อมีโอกาสมากที่สุด แน่นอนว่าเป็นการดีที่สุดสำหรับเธอที่จะดำรงตำแหน่งนี้ เพราะความเร็วนั้นเร็วที่สุด แต่จำเป็นต้องแก้ปัญหาความเป็นมนุษย์ของเธอ ฆ่าการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์และปล่อยให้เธอไม่มีทางออกและเป็นจักรพรรดิของเผ่าสัตว์ประหลาดในลักษณะที่ติดดิน ในขณะนี้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ผู้ซึ่งกำลังรวบรวมโชคของเขาอยู่ ขมวดคิ้วและลืมตาขึ้นช้าๆ เพราะเขารู้สึกชัดเจนว่าโชคที่ควบแน่นในตัวเองก็น้อยลงมาก เห็นได้ชัดว่าวงกลมแห่งโชคซึ่งเดิมมาในทิศทางของเขาเริ่มบางลงอย่างเห็นได้ชัด เรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้าง ในฐานะหนึ่งในจักรพรรดิที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคร่วมสมัยและเป็นจักรพรรดิผู้ควบคุมโชค เขารู้สึกชัดเจนว่าในโลกของเขาเอง บางสิ่งดูเหมือนจะลดลงความเร็วขององค์การควบแน่นค่ะองค์การขนส่งทางอากาศลดลงอย่างเห็นได้ชัด และลดลงอย่างมากราวกับว่ามีบางอย่างกำลังแย่งชิงโชคนี้กับเขา แต่เขามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมในแง่โชคเขาควรจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น เบื้องหลังจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ หางยาวเก้าหางของจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางยืนขึ้นพร้อมๆกันและวงกลมสีขาวราวกับหิมะแผ่ขยายออกจากร่างของเขาทันที แผ่กระจายไปทั่วทุกทิศทุกทาง ทั้งเก้าก็กางออกด้วยความเฉลียวฉลาดที่ไม่มีใครเทียบได้ และในขณะเดียวกันรัศมีก็ถูกปลดปล่อย ทำให้เขามีการเปลี่ยนแปลงออร่าที่แปลกประหลาด ในขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นศูนย์กลางของโลก โชคกี้ที่ถูกดูดซับและเจือจางในทันใดกลับร่ำรวยอีกครั้ง อย่างไรก็ตามความสมบูรณ์นี้คงอยู่เพียงชั่วครู่ และทันใดนั้นวงกลมของรัศมีสีขาวก็สลายไปในทันใด กลายเป็นกระแสลมสีขาวที่กระจายไปรอบๆ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์พ่นลม ลืมตาขึ้นและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสยดสยอง เขาได้ใช้พลังอันทรงพลังที่สุดเพื่อรวมโชคในตอนนี้ แต่เขาล้มเหลวแม้ว่าโชคจำนวนมากจะถูกควบแน่นในทันที แต่โชคเหล่านี้ไม่ยั่งยืนและไม่ต่อเนื่องเหมือนเมื่อก่อน ควบแน่นอย่างไม่หยุดยั้ง เป็นไปได้อย่างไรสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่เขาขึ้นเป็นจักรพรรดิ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับตัวเขาเองหรือสำหรับตระกูลจิ้งจอกสวรรค์หรือแม้แต่ศาลบรรพบุรุษนี่ไม่ใช่ข่าวดี กล่าวอีกนัยหนึ่งความเร็วของโชคควบแน่นของราชสำนักบรรพบุรุษลดลงอย่างมาก จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์นั่งอยู่ในความงุนงง และหลังจากช็อกครู่หนึ่งเขาก็สงบลงอย่างรวดเร็ววิเคราะห์เหตุผลของสถานการณ์นี้ในใจอย่างรวดเร็ว ไม่นานเขาก็ได้ข้อสรุปไม่มีทางเป็นไปได้ในโลกนี้คนเดียวที่สามารถแข่งขันกับเขาเพื่อโชคได้คือตัวดาวเอง ครั้งสุดท้ายที่เขาบังคับปล้นทรัพย์จักรพรรดิปีศาจคริสตัลใช้เมล็ดบัวนำโชคติดสินบนเจ้านายของดาวด้วยความตั้งใจที่จะข้ามการโจรกรรมและเกิดใหม่ ในท้ายที่สุดมันก็ล้มเหลวแต่ก็ทำให้โชคดีกับเจ้าของดาวเป็นอย่างมาก ควรจะเป็นตอนนั้นเองที่เขาตกเป็นเป้าหมายของเจ้าของดาวนี่จะไม่อนุญาตให้เขารวมตัวกับกอบอลินสองตัวในอากาศ นี่คือการรักษาสมดุลของโชคและหลีกเลี่ยงความโชคร้ายมากเกินไปนอกทวีปนางฟ้าซึ่งส่งผลต่อเครื่องบินเอง มันต้องอย่างนี้สินี่คือคำเตือนจากดาวถึงตัวเขาเอง ด้วยการค้นพบนี้ใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เริ่มมองยากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนเขารู้ดีว่าตัวดาวเองนั้นควบคุมทั่วทั้งโลก และในฐานะผู้เฒ่าของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ในปัจจุบัน ภารกิจที่สำคัญที่สุดของเขาคือการคว้าโชคของดาวและให้พรกลุ่มสัตว์ประหลาดและกลุ่มสัตว์ประหลาด นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมีสถานะสูงในราชสำนัก ตอนนี้สถานการณ์นี้เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเขาสูญเสียความสามารถในการควบแน่นโชคให้ดาวจะหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าตระกูลจิ้งจอกสวรรค์จะสูญพันธุ์ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันไม่สามารถรวบรวมโชคได้มากมาย และสามารถรักษาสถานการณ์ปัจจุบันไว้ได้เท่านั้น เขาสบายดีเมื่อเขาอยู่ที่นั่นและทุกอย่างยังคงดำเนินต่อไป แต่เมื่อเขาตกสู่อนาคตตระกูลจิ้งจอกสวรรค์สามารถเป็นจักรพรรดิอีกครั้งได้หรือไม่ ฉันเกรงว่าจะยากหากดาวสามารถป้องกันตัวเองจากการดูดกลืนโชค มันก็สามารถป้องกันเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ไม่ให้ออกมาจากจักรพรรดิอสูรตัวใหญ่ได้ สำหรับเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ที่ไม่มีอำนาจในการต่อสู้ แม้ว่าสายเลือดจะควบคุมโชคได้ แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่พวกเขาจะถูกกีดกันเมื่อไม่มีจักรพรรดิและไม่สามารถรวมโชคสำหรับศาลบรรพบุรุษได้ และความสามารถโดยกำเนิดของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์เมื่อมันสูญเสียตำแหน่งในราชสำนัก มันจะเป็นสถานการณ์การฆ่าสองครั้ง แอลมันจะอ่อนแอมากขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะพินาศ บทที่ 805 การกลับมาของเทพแห่งท้องทะเล เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เหงื่อที่เย็นเยือกก็โพล่งออกมาด้านหลังจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ไม่มันจะต้องไม่เป็นเช่นนั้น เขาต้องต่อสู้กับดาวในขณะที่เขายังอยู่ที่นั่น สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับอนาคตของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะประนีประนอม ดาวไม่อนุญาตให้ตัวเองดูดซับโชคและเขาต้องคว้าโชคนี้ ที่นี่ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ตะโกนด้วยน้ำเสียงที่ลึกกล้ำ และการฉายภาพจิ้งจอกสวรรค์ที่อยู่ข้างหลังเขาผสานเข้ากับร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าชายวัยกลางคนที่มีรูปร่างเพรียวบางเดินเข้ามาและกล่าวด้วยความเคารพว่า พระเจ้า พระเจ้าเป็นชื่อของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ภายในตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวอย่างเคร่งขรึม ไปเชิญจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่แยกท้องฟ้ามาบอกว่าฉันมีเรื่องสำคัญที่จะพูดคุยกับเขา ครับ พวกลูกน้องรีบไป จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ตกอยู่ในครุ่นคิดอีกครั้งเขาจะแข่งขันกับดาวเพื่อโชคได้อย่างไร ประการแรกขีดจำกัดสูงสุดของความสามารถของดาวที่จะควบคุมในทวีปนางฟ้าจะต้องกลับคืนมา รวบรวมกำลังหลักสามัคคีระดมพลังทั้งหมด สารบรรพบุรุษมาต่อสู้กับดาวรวมโชคของคุณอีกครั้ง ไม่ว่าเจ้านายของดาวจะแข็งแกร่งเพียงใด ในระดับของจักรพรรดิเขาสามารถกำจัดการควบคุมดาวได้ในระดับหนึ่ง หากดาวยังคงไม่อนุญาตให้เขารวมโชคของเขาอีกครั้ง เขาอาจจะใช้พลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของราชสำนักบรรพบุรุษทั้งหมดเพื่อกวาดล้างโลก ได้นำหายนะมาสู่เผ่าพันธุ์อื่นนอกทวีปนางฟ้า ภัยพิบัติและความโชคร้ายของพวกเขาจะทำให้โชคเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ถึงเวลาแล้วที่จะรวมโชคของพวกเขาอีกครั้งตราบใดที่โชคยังควบแน่นเพียงพอ แม้แต่เจ้าของดาวก็ไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเองได้ มหาสมุทรสีฟ้าไม่มีที่สิ้นสุดเกาะเสี้ยว ถังซานที่ยืนอยู่บนชายฝั่งตอนนี้กลายเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์ ราวกับรูปปั้นทองคำยืนอยู่อย่างภาคภูมิใจ แสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนสาดส่องลงสู่ทะเลสีครามที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในทะเลกลุ่มชนเผ่าต่างๆรวมตัวกันอย่างหนาแน่นและบูชาในทิศทางของเขา การขยายตัวของร่างเทพสมุทรดำเนินไปเป็นเวลา3 วัน สีทองบนร่างของถังซานคือการรวบรวมพลังศรัทธาจำนวนนับไม่ถ้วน คุณต้องรู้ว่าขอบเขตของมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นกว้างกว่าทวีปนางฟ้าหลายเท่าแม้ว่าจำนวนของสัตว์ทะเลจะถูกจำกัดอันเนื่องมาจากโรคระบาดในทะเลบ่อยครั้ง ด้วยการเพาะปลูกในปัจจุบันของถังซานอาจต้องใช้เวลามากกว่า10 ปีว่าที่เทพสมุทรของเขาจะครอบคลุมมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างสมบูรณ์ แต่พรนี้จะแผ่ออกไปด้วยตัวมันเอง และความทะเยอทะยานของเขาจะแผ่ขยายไปทั่วมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดผ่านทะเลในครั้งแรก ด้วยพรของเขาสัตว์ทะเลในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะเติบโตอย่างแข็งแรงมากขึ้น พลังของความเชื่อเหล่านี้รวมตัวกันที่ถังซานทำให้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขายังคงระเหิด ในช่วงเวลาสั้นๆ3 วันถังซานได้ก้าวขึ้นสู่อันดับที่ 11 ในแง่ของจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์พลังแห่งศรัทธาเป็นรูปแบบของพลังงานจิตที่บริสุทธิ์ที่สุด และมีประโยชน์อย่างคาดไม่ถึงในการหล่อเลี้ยงจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ แหล่งที่มาของจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของถังซานอยู่ที่ระดับของราชาเทพในชาติก่อน และไม่ว่าเขามีศรัทธามากแค่ไหน เขาก็สามารถรับมันได้ในเวลานี้การซึมซับพลังศรัทธามหาศาลนี้ทำให้เขาเข้าสู่สภาวะที่ยอดเยี่ยม สติสัมปชัญญะเป็นการระเหิดสะสมบีบอัดและจัดเก็บในทำนองเดียวกันเขายังสามารถตอบรับพรเพิ่มเติมและมอบให้กับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด เหมยกงจืออยู่เคียงข้างเขาเสมอ แม้ว่าเธอจะไม่รู้สึกถึงพลังแห่งศรัทธา แต่เธอก็สัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นของดาบเทพอสูรในทะเลแห่งจิตสำนึกของเธอ ในช่วง3 วันอันสั้นนี้ ดาบเทวะเทพอสูรจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นมันจึงผลักดันจิตสำนึกของเหมยกงจือให้เติบโต เพื่อให้ทันกับการเติบโตขององค์การฝึกฝนของเธอ เธอก็เข้าสู่ระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ยืนแบบนี้ก็ดีขึ้นได้หรือนี่ทำให้เธอตกใจมาก และฉากของเผ่าทะเลทั้งหมดบนทะเลที่โค้งคำนับให้ถังซานทำให้เธอตกใจมากยิ่งขึ้น ไกลสุดลูกหูลูกตาแม้แต่ทะเลก็ไม่อาจมองเห็นได้อีกต่อไป ใครๆก็นึกได้ว่ามีเผ่าทะเลมารวมตัวกันในบริเวณนี้กี่เผ่า พวกเขาทั้งหมดต้องการอาบน้ำในพรของเทพสมุทรอย่างใกล้ชิด ตรีศูนย์ในมือของถังซานนั้นแข็งแกร่งกว่าดาบอาชูราของเหมยกงจือซึ่งเดิมเป็นอำนาจของเทพสมุทรภายใต้การตอบรับของความเชื่อของทะเล ถังซานรู้สึกชัดเจนว่าอาวุธขั้นเทพที่แท้จริงของเขาคือตรีศูนย์เทพสมุทรกำลังเข้าใกล้ดาวดวงนี้ด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ อีกไม่นานหรอกมันจะมาที่ดาวดวงนี้จริงๆ และเมื่อถึงเวลานั้นก็ถึงเวลาที่เขาและเหมยกงจือจะหนีจากที่นี่และกลับสู่โลกเดิม เขาและเหมยกงจือจะหนีจากที่นี่และกลับสู่โลกเดิม ฮะ ถังซานถอนหายใจยาวแสงสีทองบนร่างกายของเขาค่อยๆจางลงสีทองบนท้องฟ้าค่อยๆหายไปเผยให้เห็นท้องฟ้าสีครามอีกครั้ง ท้องฟ้าก็เหมือนที่ชล้างไม่ใช่เมฆก้อนเดียวสัตว์ทะเลทั้งหมดที่อยู่เหนือมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดโค้งคำนับไปที่แท้งซานก่อนดำดิ่งลงสู่ทะเลอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันร่างทีละคนก็เข้ามาใกล้ฝั่งอย่างรวดเร็ว หยุดห่างจากถังซาน100 เมตร และก้มตัวไปทางถังซานพร้อมกันเป็นขุมพลังระดับเทพจากมหาอำนาจหลัก ราชามังกรทะเล ราชาเสายักษ์แห่งท้องทะเล นางเงือก ราชาฉลามทะเล ราชาแมวน้ำ ราชาวอลรัส ราชาแห่งแหลม ราชาโลมาและราชาอื่นๆอีกมากมายต่างรีบเร่งเข้ามาภายใน3 วันนี้ ในเวลานี้พวกเขาไม่สงสัยแม้แต่น้อยเกี่ยวกับตัวตนของเทพสมุทรของถังซานอีกต่อไป พวกเขายังรู้สึกว่าการปราบปรามเหนือมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดดูเหมือนจะคลายลง และพวกเขามีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นไปข้างบน ลุกขึ้นไปที่เกาะแล้วพูด ถังซานนำตรีศูนย์เทพสมุทรคืนและพูดกับราชาแห่งท้องทะเล ราชาแห่งท้องทะเลลุกขึ้นทีละคนแปลงร่างเป็นมนุษย์ลงจอดที่เกาะมาที่แท้งซานและทักทายเขาอีกครั้ง ราชายักษ์แห่งท้องทะเลจงจู้ยืนอยู่ที่ตำแหน่งที่ค่อนข้างด้านหลัง ด้วยใบหน้าที่เขินอายและบางคนก็ไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า ถังซานกล่าวว่า ไม่นานมานี้ข้าประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามหายนะ และเหล่าทวยเทพก็กลับมายังสถานที่ของพวกเขา ในอนาคตจะไม่มีโรคระบาดในทะเลในมหาสมุทรสีฟ้าอันไม่มีที่สิ้นสุด และพรนี้จะคงอยู่ต่อไป มีบางอย่างเกิดขึ้นบนทวีปนางฟ้าโชคของฉันเกือบครึ่งถูกฉันกระจัดกระจาย ดังนั้นเธอน่าจะรู้สึกมาก่อนโชคร้ายก็ลดลงและโชคก็เพิ่มขึ้นนี่คือผลของเครื่องบินที่กระจายโชคเหล่านั้นไปทั่วทั้งพัก ฉันได้ผ่านการมาถึงของตัวเอง ให้พรมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดล็อกโชคนี้ไปยังมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดในระดับหนึ่ง เพื่อที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่สามารถนำโชคส่วนนี้ออกไปได้อีกต่อไป ด้วยพรของโชคนี้เราจะสามารถให้สัตว์ทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดขยายพันธุ์ได้ดีขึ้น คุณยังมีโอกาสไปต่อได้อีก แต่ฉันแน่ใจว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อนำโชคของเขากลับมา ฐานการฝึกฝนของฉันในปัจจุบันไม่เพียงพอที่จะแข่งขันกับเขา ดังนั้นคุณควรบอกทุกเผ่าและใช้ประโยชน์จากเวลานี้เพื่อฝึกฝน เพิ่มเติมกลุ่มทะเลโดยรวมทุกจุดที่คุณเพิ่มความแข็งแกร่ง คุณสามารถล็อกจุดโชคได้อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะไม่มีวันสามารถเอาไปได้ในอนาคต เว้นแต่ เมื่อพูดเช่นนี้ถังซานก็ขมวดคิ้ว พระเจ้าทะเลพระเจ้าเว้นแต่อะไร ราชาฉลามทะเลอดไม่ได้ที่จะถามโดยอาศัยความสัมพันธ์ที่ดีของเขากับถังซานมาก่อน ถังซานกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า ข้าเว้นแต่เราจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อสังหารเผ่าพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่ทวีปนางฟ้า ทวีปนางฟ้ารายล้อมไปด้วยมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด หากจักรพรรดิแห่งศาลบรรพบุรุษเต็มใจที่จะฆ่าทุกวิถีทางแล้วเรา ตระกูลทะเลจะต้องเป็นหมีที่หนักหน่วง เมื่อได้ยินคำพูดของถังซานราชามังกรทะเลก็กล่าวอย่างเคร่งขรึม ท่านเจ้าทะเลไม่ต้องกังวลเราไม่กลัวสิ่งนี้มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นไร้ขอบเขต และจุดที่ลึกที่สุดคือ10,000 เมตร แม้แต่จักรพรรดิไม่กล้าดำดิ่งลงทะเลไปพร้อมกับเรา สู้ๆนี่เป็นอาณาเขตของเราและยากที่จะบอกว่าจักรพรรดิของพวกมันจะใช้พลังได้มากเพียงใดเมื่อพวกเขาไปถึงทะเล ถังซานกล่าวว่า ฉันจะหาทางแก้ไขในเรื่องนี้หากพวกเขากล้าทำเช่นนี้จริงๆมันเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดเราจะสังหารจักรพรรดิในทะเล เมื่อพูดเช่นนี้ดวงตาของถังซานก็ฉายแววด้วยเจตนาฆ่าอย่างเย็นชา